เปิดตำนานท้าวเวสสุวรรณพร้อมเคล็ดลับบูชาอย่างไรให้สมหวัง ช่วงเวลาที่ผ่านมาคนไทยหลายๆคนเริ่มสนใจบูชากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณ เพื่อขอพรด้านโชคลาภและการเงิน รวมถึงปกป้องภัยอันตรายต่างๆเพื่อเสริมสิริมงคลให้ชีวิต วันนี้เรามาแชร์เกร็ดความรู้ดีๆเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณให้ทุกคนกันนะครับ ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในจตุโลกบาลทั้งสี่ อธิบดีแห่งอสูร เป็นเทพผู้ปกป้องพระพุทธศาสนา คุ้มครองโลกและเจ้าของทรัพย์ ท้าวเวสสุวรรณถูกเรียกต่างกันในแต่ละศาสนานะครับ อย่างในภาษาพราหมณ์เรียกท้าวกุลเวศนะครับ ในศาสนาในพุทธศาสนาเรียกว่าท้าวไพศพ ซึ่งเป็นซึ่งอาจเป็นอธิบดีแห่งอสูร เจ้าแห่งอสูรนั่นเองนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ มีตำนานหนึ่งเชื่อว่าอดีตท้าวเวสสุวรรณเป็นพราหมณ์เปิดโรงงานขายหีบอ้อย ค้าขายอย่างร่ำรวยและนำเงินไปบริจาคให้กับผู้ยากไร้ ด้วยผลบุญนี้เองนะครับท้าวเวสสุวรรณจึงได้รับพรจากพระพรหมและพระอิศวร ให้ท้าวเวสสุวรรณเป็นอมตะนะครับ เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติ ทั้งปฐพี เทพแห่งความร่ำรวยเงินทอง ผู้คนจึงนิยมบูชาท้าวเวสสุวรรณเพื่อความมั่นคงนั่นเอง จึงเหมือนกับชื่อของท่านคือท้าวเวสสุวรรณคือ เวทแปลว่าพ่อค้าหมายถึงพ่อค้ามีอันมีทรัพย์นั่นเองนะครับ อีกตำนานหนึ่งเชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณเดิม ชื่อกุเวรพราหมณ์นะครับ ในอดีตชาติก่อนทำบุญทำกุศลไว้มาก ส่งผลให้ชาติถัดไปเกิดเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงราชคฤห์ ที่มีนามว่าพระเจ้าพิมพิสารนะครับ ซึ่งเป็นพระสหายกับเจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะได้ตรัสรู้เป็นพุทธเจ้า ทรงเสด็จมาโปรดพระพระเจ้าพิมพิสาร จนบรรลุโสดาบัน พระเจ้าพิมพิสารได้ถวาย เวฬุวันมหาวิหารให้พระพุทธเจ้าประทับ จึงเป็นอานิสงส์ให้ได้มีวิมานที่สวยงาม พระเจ้าพิมพิสารทำทานบ่อย ทำให้มีทิพยสมบัติมากมาย และทรงเป็นเทวดาที่มีอำนาจมาก รูปร่างหน้าตาของท้าวเวสสุวรรณที่คนไทยรู้จักกันดีจะเป็นรูปร่าง จะเป็นรูปยักษ์ถือกระบองขนาดใหญ่ เพราะท่านเป็นเจ้าแห่งอสูร รวมถึงภูตผีปีศาจนะครับ คนสมัยก่อนนิยมแขวนรูปท้าวเวสสุวรรณ ไว้เหนือเปลนอนเด็ก เพราะเชื่อว่าภูตผีปีศาจจะไม่กล้ามารบกวนเด็ก เพราะมีท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองอยู่นะครับ การบูชาท้าวเวสสุวรรณ การบูชาท้าวเวสสุวรรณนิยมใช้ธูปเก้าดอกและดอกกุหลาบเก้าดอกนะครับ พร้อมระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ตั้งนะโมสามจบ คนไทยนิยมไหว้บูชาท้าวเวสสุวรรณเพื่อขอพรด้านการเงิน โชคลาภ และความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และการป้องกันภัย ป้องกันวิญญาณร้ายต่างๆนั่นเองนะครับ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ